มาเอาตอง เอาตองไปห่อขนม <laughs> ขาย ยายพามาขอเอา อยู่หน้าหลายบ่ยาย
ไม่บ่ไปเห็นจักเจ้ามีแต่กล้วยตีบที่ไหนตัว
ฮะ
ไปเห็นจักเจ้า ตองกล้วยตีบอยู่นั่นตองกล้วยอันนี้ล่ะ
บ่ โอ้ใบใหญ่ๆอยู่เทิง เดี๋ยวย่างเอาไปเอาทางนอกก่อน
เอ้ยไปไปเอาเขาจะเหยียบ
ใบเดียวนึง เออใหญ่ อึ๊บ นี่ยาย
แนวใส่เนี่ยตั้มแนวใส่อยู่ใส่
น่าใส่บ่
แนวใส่ตองเนี่ยมาอยู่บ่ กูใส่งานพวกก็งามงามเด้ นี่ไปหาเอาน้ำ
ฮะ
ไปหาเอาน้ำมูนี่
เออ
พอแล้วแบบนี้ยาย
นี่เด้อใบหนึ่ง เดี๋ยวหาใบใหญ่ๆ นี่ โอ้ย บ่ขาด พอละมั้งอีกกี่บ่
พอแล้วบ่
พอละ เมื่อหนาจังไปเอาทั้งผู้
ให้พาไปเอาอยู่นะ
เมื่อหนาจังไป
เออมือนัดเด้แต่บ่นัดใจบ่ได้อยู่เด้ ต้องนัดใจ ตอนอยู่นะไม่ต้องกล้วยตีบ คือกันนี่ล่ะ
ต้องก๋วยเตี๋ยว
เออนี่แหละตองกล้วยตีบ แม่จะไปอยากได้ทุ่มอยู่เฮือนเนี่ยมันหนา มันใบหนา
ยายเจ้าอายุเท่าใดแปดสิบสี่บ่
เจ็ดสิบห้า
อายุเจ้าน่ะ
อืม
บ่แม่นแปดสิบสี่บ่
บ่ ว่ายายแปดสิบสี่ฉันบ่
เอาเบิ่งอยู่อัน อันนี้ ว่าวันเกิดว่ามันรุ่นเดียวกันกับปู่อั่นปู่ศักดิ์อยู่เรือนแหม
ผู้จัก จำกันบ่ยายบ่ จำกัน
จักแล้วคือว่าว่า <laughs> ส่ำกันก็ส่ำกันก็แปดสิบสี่พู้นแหล้ว
บ่แม่นแล้ว ผู้จักก็สิจำยายเป็ดเจ็ดสิบห้านี่แหล้ว
เจ็ดสิบห้าบ่
เออ
พ.ศ. เท่าใดยายน่ะ
เก้าสาม
ฮะ
เก้าสาม
เก้าสาม
พศเก้าสาม
อ๋อ เก้าสาม
โอ้ยตอกมันงามจ้ะ
งามอยู่เนาะ
เอาไปแห้งเมื่อให้แม่เพิ่งทอดขายยายนี่เด้อ
ฮะ
ไปแห้ง ไปแห้งอยู่เฮือนน่ะ
เอาไปแหงเมื่อนำบ่เดี๋ยวนี้
เออให้แม่ตัวทอดขายให้ยายเนี่ย มันหลาย
ปลาแห้ง
เออ
<laughs> ทอดขายแล้วได้เดี๋ยวนี้ไปที่มาซื้อ
สิบบาทแค่ถุงละสิบบาทเลยนะ แล้วก็แม่ไอ้ของปิ่งไปขายมุกไปขาย ให้แม่เจ้าขายให้แต่ขายเด้ แม่เจ้าขายอยู่ในเฮือนหั่นบ่
เออเราก็ขายแต่ขนมแนวกินบ่ได้ขายขัดแนวกิน
แต่เก่ายายเอาไปให้แม่เจ้าขายให้แต่ขายดีดี ยายหมกไป
ไม่แม่นล่ะแต่เก่าเราขายแต่ขนมนี่แม่น่ะ
เออเอาไปโหลดแมงทอดขายแค่หาน้ำมูมันนั่นแหละ
<laughs> เอาไปลองเบิ่งก็ได้
เออเอาไปลองดู
มันคือซอยแล้วอันนั้นน่ะ
เราจะหน้าเขาเอาเป็นกระสอบก่อน เอาไปโอ้
ปะเต็มแล้ว
พอบ่
พอแล้วตัว <laughs> เอาอีกอยู่บ่ บ่หลายเด้มันน้อยๆหนึ่งอยู่พุ่นน่ะ
ฮะ เดี๋ยวอีกเขาตัวพุ่น
ฮะ
กออยู่พุ่นกันนี่เด้อใกล้ๆเฮือนพุ่น
มื้อหน้าจั่งมาเอาอีก เอาเบิดเทื่อเดียวมันสิเอาเมือบ่ได้ <laughs> จ่งไว้ ยังหลายอยู่ เจ้าหนาวบ่ยายนั่งตากแดด <laughs> แต่เก่าเรามาเอามาเอาหลายบ่ได้แม่ <laughs> ยาย นั่งเฮ็ดตากแดด หนาวเราว่า <laughs> ยังอีก
หอบก่อนเอามือเลยบ่ได้
พ่อส่ำนี้ล่ะ มันสิเอาเมือบ่ได้ ไปทิ้ง ว่าเลี้ยงดีดี เลี้ยงแล้วก็ม้วน เฮ็ดละเอียดดีขนาดเนาะผู้เฒ่า <laughs> แม่นเราเฮ็ดนี่แตะ บ่ต้อง เมื่อบัดนี้ พอแล้ว หนักล่ะ สิเอาเมือบ่ได้มื้อหน้ายังเอาอีก
โอ้ยสิมาเฮ็ด
ฮะ
จ้างจ้างมาเฮ็ดโบสถ์ลุงปานจะเหมาเอาปองนี่
ฮะ
ลุงปานจะเหมาเอาปองประตูปอง
อืม
เออนี่ เพิ่นว่าเขาแล้วเมื่อเขาไปบอกผมด้วยว่าสั่ง
งามตัวล่ะ โหด เฮ็ดแล้วแล้ว
เออนี่ เออประตูทั้งใต้เพิ่นเหมาเอา
ไป
จังหมื่นบุบ่อ้าย ประตูทั้งใต้จังหมื่น
ข้างล่างนี่
เออทั้งเทิงนั่นแหละประตูใหญ่น่ะนี่นี่
ตัวใหญ่ทั้ง ข้างคุณหรือข้างพี่
ทั้งนี้แหละนี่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 
ข้างนี้ซองละสามหมื่น ข้างคุณพี่ข้างคุณที่ซองเดียว
อันนี้สะอันนี้สองหมื่นสามหมื่น
ไปยาย
ลูกชายแม่เรา เออ เพราะนักกะแรกไม่ได้ทั่วไปบอกมันว่า
เห็นไปทางคุณ
เออทั้งคุณลุงวีเอา ใส่แล้วทั้งนั้นใส่แล้ว เออ คืออันนี้
อืม เมื่อบัดนี้ พอแล้ว พูดแล้วมือครับมือเดียวพอ เบาๆเบาๆ โอ้ย ไปแล้วจวดคักยาย